สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เบสนำเทปกล่องนะคะ มารีวิวให้ดูกันค่ะ ซึ่งมันก็จะมีหลายลายมากๆเลยนะ บางลายเนี่ยในกล่องเนี่ยมันเลือกลายไม่ได้เบสก็แอบมีแล้วนะคะ ก็จะมารีวิวให้ดูกันนะว่า แต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงคุ้มค่าที่จะซื้อไหมนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมากล่องหนึ่งนะคะ ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทจากเซอร์เคิลราชพฤกษ์นะคะ ร้านนุก้อยช็อปนั่นเองค่ะ ก็มีลายอะไรบ้างที่เบสจัดมานะคะ ก็จะมีลายอันแรกเป็นเปโกะนะคะ แล้วก็แอบมีตัวอ่า Toy Story หลงมาหนึ่งม้วน ซึ่งลายนี้เบสก็มีแล้วนะคะ แล้วก็จะมีลาย Little Twin Star นะคะ ก็แอบมีซ้ำสองอัน ก็คืออันล่างสุดกับอันบน แต่ไม่เป็นไร พวกนี้เนี่ยมันสามารถสต็อกเอาไว้ใช้ได้นะคะ ก็คือหมดแล้วก็ใช้อันต่อไปได้นะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบมันจะหาซื้อยากนะคะ ลาย My Melody ก็แอบมีซ้ำสองอัน คือสองอันนี้นะคะ My Melody แล้วก็ชินนามอนค่ะ ชินนามอนแอบมี Little Twin Star หลงมาหนึ่งอันนะคะ ก็น่ารักน่าสะสมมากๆเลยนะหนึ่งกล่องมีกี่ม้วนเนี่ยห้าม้วนนะคะ ไม่ใช่สี่ม้วนเบสพูดว่าสี่ม้วนหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันนะคะ มีห้าม้วนด้วยกัน ก็เดี๋ยวเรานะคะ จะมาลองดูกันเลยว่าแต่ละม้วนแต่ละลายเนี่ยลักษณะเขาเนี่ยลากออกมาแล้วจะเป็นไงยังไงนะคะ ขอเริ่มจากตัวเปโกะก่อนละกันนะคะ เปโกะเนี่ยมันก็จะเป็นคนละอันกับที่เบสมีเนาะใช่ไหมเบสเบสได้ทำการ ติดเอาไว้หรือเปล่าอ่ะ ลายไหนวะอ่าเบสเคยมีสองสองอันนี้สามอันนี้นะคะลายเปโกะซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นสีแบบ ชมพูชมพูหวานน่ารักกว่าอันที่เบสเคยมีอีกนะคะ ส่วน Toy Story ตัวนี้เนี่ยคือมีแล้วเดี๋ยวเปิดแอบเปิดให้ดูว่ามีแล้วจริงๆนะคะอยู่ไหน คือเบสจะบางทีเบสจะแยกลายเอาไว้อะค่ะเป็นดิสนีย์โซนหนึ่งนะคะ Sanrio โซนหนึ่งอ่านี่ลายนี้เห็นไหมลายนี้คือเบสมีเรียบร้อยแล้วเบสก็อาจจะไม่ได้แบบเอามาทำให้ดูนะคะเพราะลายเขาก็จะเป็นออกเป็นสไตล์นี้เลยนะ เอาละเบสจะปิดสมุดทำไม <laughs> อันนี้จะเป็นสมุดเทปของเบสนะคะก็เวลามีเทปกี่ลายเนี่ยก็จะมาแปะในนี้เราจะได้รู้ว่าเทปเรามีกี่ลายแล้วมีแบบไหนบ้างแล้วแบบไหนที่เราขาดนะคะเผื่อว่าเราจะได้สะสมต่อจะได้ซื้อมาไม่ซ้ำกันนะ ชึบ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  เริ่มจากแบบแรกเลยนะคะเป็นสีออกชมพูชมพูตัวนี้นะอุ้ยน่ารักจังเลยอะทุกคน เดี๋ยวหาตัวหัวมันก่อนอ่ะหัวมันอยู่ตรงนี้นะคะ ชึบ มา โหน่ารักมากดูสิ นี่นะคะเดี๋ยวไปตัดให้ ชึบ โหสีชมพูน่ารักมากนะคะต่อไปเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ ตัวเนื้อเทปเขาก็จะเป็นเนื้อกระดาษนะ สีขาวแบบนี้ลายจะเป็นยังไงเอ่ย ก็ดูแบบน่ารักอ่ะ นี่น่ารักอีกแล้วอะชอบ ทำให้เบสอยากทำสรุปสอบเลยนะคะ ตอนนี้แบบโอ้โห อยากหยิบสรุปสอบขึ้นมาทำเลย เพราะมันน่ารักมากดูสิ เป็นสีขาว ต่อไปเป็นตัวนี้กันบ้างค่ะ ก็จะออกแนวเป็นแบบ ชมพูและเลือและเลือหรือเปล่า อ๋อ เป็นขาวแบบครีมครีมนะคะ ชึบ อ่ะ และลายสุดท้ายที่มาในกล่องนะคะ เขาก็จะเป็นสีชมพูชมพูแบบนี้ นี่ ไหนมาลองดูสิหุยน่ารัก อันนี้น่ารักสุดเลยอ่ะ อันสุดท้ายน่ารักสุดเลยนะคะ ดูในม้วนดูเหมือนไม่ค่อยสวย แต่พอแบบแกะออกมาแล้วสวยมาก นี่ก็จะเป็นลายเปโกะนะคะ สี่ลาย อ้ายน่ารักมาก ใจละลายมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูลายชินนามอนก่อนละกันนะคะ ชินนามอน เมนไม่ค่อยมีเทปลายชินนามอนเลยนะ แอบมีน้อยกว่าแบบฮัลโหลคิตตี้ ไมเม แล้วก็ลิตเติ้ลเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อันนี้ลิตเติ้ลหลงมา เดี๋ยวลิตเติ้ลเอาไว้แบบรีวิวพร้อมลิตเติ้ลแล้วกันดีไหม เพราะว่าแบบมันหลงมานะคะ มาดูชินนามอนกันก่อน เริ่มจากอันนี้ละกันนะคะ ชุบชุบหาหาข้างต้นก่อนอ่ะ นี่ลายแรกนะคะ เป็นแบบนี้ เป็นแบบ polka dot เนาะ ลายที่สอง ไออันนี้เป็นลิตเติ้ลนะคะ ลายที่สองเป็นอันนี้ละกัน อันนี้จะเป็นลายแบบไหนเนี่ย ดูหน่อยสิ ชุบอันนี้ลายเขาจะห่างๆนิดนึงนะคะ ออกแนวโทนขาวๆเนาะชินนามอนอันนี้ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ เป็นไอศครีม ใช่ไหม นี่ อันนี้ชินนามอนนะคะ ก็จะออกออกแนวเป็นขาวๆ เบสชอบลายไอศครีมที่สุดเลยนะ ต่อไปเป็นลิตเติ้ลกันบ้างนะคะ ลิตเติ้ลก็เดี๋ยวจะให้ดูลายที่มันมีอยู่แล้วนะ สองลาย ชึบชึบชึบ ก็คือลายที่เบสมีแล้วก็จะเป็นสองอันนี้นะ เป็น แบบ สีเขาเรียกว่าอะไรสีลุงๆนะคะ กับลายนี้เดี๋ยวเบสจะเอาให้ดูในนี้ว่า อุ๊ย เบสติดผิด ทุกคน จริงๆซานริโอต้องอยู่หน้าแรกนะคะ ขออภัยไม่เป็นไร <laughs> ความผิดพลาดทางเทคนิค อ่ะ โอเค ลายลิตเติ้ลนะคะ จะเป็นลายที่เบนมีแล้ว ไม่ใช่อันนี้อ่านี่อันนี้เห็นไหมก็คือจะเป็นลายเดียวกับอันนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะส่วนอีกลายหนึ่งค่ะอันนี้สีลุงลุงก็จะเป็นลายนี้นะที่มันซ้ำกันที่เบสเคยมีแล้วคือพอมันเลือกลายไม่ได้ข้อเสียก็คือเราจะต้องได้ลายซ้ำมาแต่ว่าไม่เป็นไรตรงนี้เราสต็อกเอาไว้ได้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาติดกันเมื่อกี้ชินนามอนเบสติดผิดไปเสียใจอะ เริ่มจากลายแรกเป็นลายนี้ละกันนะคะ อยู่ไหนวะชึบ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 หัวหัวหัวอะ <laughs> เจอแล้วนะคะ นี่อ่ะ อุ้ยน่ารัก ลายเขาก็จะเป็นเหมือนกับนั่งนั่งอยู่บนโซฟานะคะแล้วก็มีสายรุ้งเหมือนอยู่บนก้อนเมฆนะกิกิลาล่า ต่อไปนะคะเป็นตัวนี้ละกันเนาะ อันนี้มองลายไม่ค่อยชัดเลยอะคือเวลาอยู่ในม้วนแบบว่าเบสเห็นลายไม่ค่อยชัดต้องแบบเอาออกมาติดถึงจะรู้ว่าลายเขาเป็นยังไงนะ อ่า นี่ค่ะเป็นลายลายแบบนี้ อันต่อไปเป็นสีชมพูชมพูนะคะ ว้ายหล่นหล่นหล่น อ่าตัวนี้ สีชมพู ก็หวานดีนะคะและอันสุดท้ายจะเป็นสีฟ้าฟ้าฟ้าแบบนี้เนาะ นี่แกะหน่อยสิ อืมฮึ นี่โอ้ยน่ารักมากนะคะสีฟ้าน่ารักมากอุ้ยโดยรวมคือสวยงามมากนะตัวนี้นะคะต่อไปอันสุดท้ายเป็น มายเมโลดี้ กันบ้างค่ะกล่องนี้ มายเมโลดี้ ก็แอบซ้ำอีกสองม้วนทำไงกับเทปที่ซ้ำดี เดี๋ยวต้องมีคนบอกให้พี่เบสแจกแน่เลยอะคือการแจกอะไรอย่างนี้ต้องดูก่อนนะคะ อ่า ชึบชึบชึบ แกะได้ไหมวะ อ่ะโอเค มันก็จะคล้ายๆกับตัวที่เบสเคยรีวิวไปที่เป็นเทปกล่องเหมือนกันนะคะแต่อันนี้จะเป็นห้าม้วนนะสำหรับ ไมเม อ่ะเดี๋ยวเบสให้ดูลายซ้ำก่อนละกันนะคะลายที่เบสเคยมีเป็นสองลายนี้แล้วเนอะก็คือแบบมีร้านส่งมาให้เบสรีวิวนะคะ สองลายนี้เนี่ย ก็จะเป็น อ่ะ สองอันนี้เลยนะคะเห็นชัดเลยเห็นไหมก็จะเป็นลายนี้อันนึงนะคะที่เป็นใบหน้าเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นลายนี้ค่ะเป็นลายซ้ำเบสก็จะขออนุญาตไม่ได้รีวิวนะเบสจะรีวิวเฉพาะสามตัวนี้ละกันนะคะสามวันนี้ขอเริ่มจากสีขาวก่อนละกันนะคะ สีขาวก็จะแบบหวานๆหน่อยเนาะ นี่ น่ารักไหมหวานมาก ต่อไปตามด้วยสีชมพูอ่อนนะคะชมพูอ่อนตัวนี้เนี่ยจะเป็นลาย My Sweet Piano ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเบสหาหัวเทปไม่เจออ่ะตรงนี้นะคะเจอแล้ว <laughs> มีใครมีปัญหาเหมือนเบสไหมคะตรงที่หาหัวเทปไม่เจอเป็นอะไรที่แบบ แง่ทำไมหายากจังอ่ะ ชุบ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  สีเขาก็จะอ่อนหน่อยเนาะและอันสุดท้ายค่ะทุกคนเป็นสีเข้มมาหน่อยออกเป็นแนวสีชมพูดำนะคะ มา แกะกัน ชุบ โอ้น่ารักมากค่ะ เบสติดแบบ ไม่ใช่เบี้ยวติดแบบชิดนิดชิดไปเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเว้นระยะห่างนิดนึงติดใหม่เนาะ อ่ะโอเค ห่างมานิดนึง ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหกองใหญ่เลยนะสำหรับการรีวิวเทปในคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะชอบกันนะอันนี้นะคะเบสบอกพิกัดนิดนึงเบสซื้อมาจากหนูก้อยช็อปที่เซอร์เคิลราชพฤกษ์นะคะหรือว่าใครไม่สะดวกไปที่นู่นก็เขามีใน ไอ จี ด้วยนะก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะมีเทปน่ารักน่ารักแบบนี้ให้เราดูแล้วก็ราคาไม่แพงเกินไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้เบสจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูว่าเบสจะมารีวิวอะไรค่ะไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย